Extract File ในวันนี้หลังจากผมวนไปทำภาคอื่นๆซะนาน คลิปนี้ก็เลยขอกลับมาทำภาค IBO กันสักหน่อยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็มารับชมกันเลย กับ mobile suit จากกลุ่มโจรสลัดอวกาศ ที่กลายมาเป็นกลุ่มกำลังให้กับ Tekkadan ใน Gundam Gusion 300 ปีหลังจากสงครามมหาวิบัติได้จบลงไป สังคมมนุษย์ก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล มีอาณานิคมอวกาศเกิดขึ้นมามากมาย แต่ทว่าคุณภาพชีวิตของผู้ที่อยู่ชายขอบไกลออกจากโลกไปนั้น มีทั้งอันตรายและก็สิ่งผิดกฎหมายเต็มไปหมด รวมไปถึงกลุ่มบลูเวอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน เป็นกลุ่มโจรสลัดที่คอยเข้าโจมตียานขนส่งต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง และพวกเขายังเป็นผู้ครอบครอง mobile suit เฟรมหนึ่งใน 72 เครื่องที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือกันดั้มเฟรมที่มีนามว่า Gusion ASW-G-11 Gundam Gusion ในช่วงปี Post Disaster ที่ 323 นั้น มันถูกครอบครองโดยกลุ่มบรอเลอร์ โดยมีคูเดลเคเดลภายในกลุ่มนั้นที่เป็นผู้ชอบใช้ความรุนแรงมาเป็นนักบิน ซึ่งที่นั่นกูเชียน เราก็จะได้เห็นรูปร่างของมันนั้น ว่าไม่ค่อยจะเหมือนกับกันดั้มสักเท่าไหร่ เพราะว่ากลุ่มบลูเวอร์ได้ทำการดัดแปลงมันให้เป็นหุ่นสำหรับใช้งานบนอวกาศโดยเฉพาะ และไม่กะเอาลงไปใช้บนโลกเลยนะครับ พวกเขาเลยทำการยัดเกราะหนาที่สุดเท่าที่จะทำได้ลงไปบนตัวหุ่นให้หมด อีกทั้งภายใต้เกราะเหล่านั้น ยังมีการติดตั้งถังเชื้อเพลิงไว้ปริมาณมาก เพื่อป้องกันเชื้อเพลิงหมดในขณะที่ทำการต่อสู้ เพราะว่าตัวเจ้าของมันบ้า เพิ่มเกราะจนมันมีน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับ แต่ด้วยเพราะเหตุนี้จึงทำให้กูเชียนเป็นหุ่นที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันที่สูงมากๆ อาวุธทั่วๆไปแทบจะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับมันได้เลย เพราะว่านอกจากมีเกราะแล้ว มันก็ยังมี nano laminate armor สีโลหะพิเศษที่เคลือบทับเข้าไปอีกชั้น ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับ Ahab Particle ทำให้มันมีความทนทานที่ทนเข้าไปอีก และก็ร่างนี้จะเอาแค่คร่าวๆพอนะครับ เพราะว่าทั้งตัวหุ่น แล้วก็นิสัยของคนขับมันอุบาทว์มากๆ แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจมันเยอะนะครับ เรามาดูที่ส่วนต่อไปกันดีกว่า ในช่วงที่บรอเลอร์ถูกจ้างวานให้เข้าจัดการกลุ่ม Tekkadan ที่กำลังมุ่งหน้าไปยังโลก คูเดลได้ใช้กูเชียนในการนำทัพเหล่า Human Debris ทหารเด็กที่ถูกขายราวกับสิ่งของในการเข้าต่อสู้ ที่ถึงแม้ Tekkadan โดย Mikazuki Augus จะสามารถเอาชนะคูเดลและยึดกูเชียนมาได้ในศึกครั้งนั้น แต่ว่า Akihiro Altland ที่ได้พบเจอกับน้องที่พลัดพรากกันไปยาวนาน อย่างมาซาฮิโร่ก็ต้องมาจบชีวิตไปเพราะเจ้าคูเดลเองอีก จึงทำให้หลังจากจบการต่อสู้ในครั้งนั้นทำให้เขาตั้งใจที่จะขึ้นบังคับสัตว์ประหลาดเครื่องนี้ เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่การเสียชีวิตของน้องชาย และเพื่อเป็นการช่วยเหลือพวกพ้องตามจุดหมายเดิมของ Tekkadan ที่จะพาตัวคูเดเรียไอนะเบิร์นสไตน์ไปยังโลก เพื่อทำการเรียกร้องสิทธิ์ให้กับชาวดาวอังคารทั้งหมด ทำให้กูเชียนถูกนำไปดัดแปลงโดยวิศวกรของทีวาสเจาะจงหน่อยก็จะเป็นของกลุ่มเทอร์ไบโดยอาศัยชิ้นส่วนอะไหล่ของ Gundam Barbatos มาทำการติดตั้งให้แทนเกราะแบบเดิม และก็ประกอบเข้ากับระบบอารยาชิกิ จนทำให้หุ่นเครื่องนี้ได้คืนชีพขึ้นมา และแสดงพลังของมันออกมาทั้งหมดในชื่อใหม่ ASW-G-11 Gundam Gusion Rebake Mobile Suit Gundam Frame ที่สามารถทำงานได้ตามคุณลักษณะดั้งเดิมของมัน มีน้ำหนักที่เบาขึ้น สามารถดึงความยืดหยุ่นของตัวเฟรมออกมาใช้งานได้ทั้งหมด ปฏิบัติการได้ในทุกสภาพแวดล้อม ต่างจากการดัดแปลงมั่วซั่วแบบหุ่นรุ่นก่อน และในรุ่นนี้ยังถูกปรับแต่งให้กลายเป็นหุ่นสนับสนุนระยะไกล โดยเซ็นเซอร์ความไวสูงที่ส่วนหัว มีโหมดการใช้งานถึง 2 รูปแบบ คือ normal mode ที่ใช้ในการโจมตีระยะใกล้ถึงระยะกลาง และ aiming mode สำหรับการโจมตีระยะไกล ที่หากนักบินมีความชำนาญมากพอแล้ว การปรับใช้งานทั้ง 2 โหมดให้เหมาะสมและรวดเร็ว ก็จะทำให้หุ่นตัวนี้สามารถต่อสู้ได้ในทุกสถานการณ์เลยครับ กับคุณสมบัติเด่นที่น่าสนใจอีกอย่างของ Gusion Rebake ยังมาพร้อมกับแขนลับที่ถูกนำชิ้นส่วนจากเกรสมาติดตั้งให้ที่ส่วน booster ด้านบนของแผกหลัง กับเกราะส่วนหลังด้านล่างนั้น จะนำมาใช้เป็นโล่ได้ จึงทำให้ตัวหุ่นสามารถเปลี่ยนมาเป็นสายป้องกันได้อีกด้วยครับ และ Akihiro ก็ได้ขึ้นบังคับ Gusion Rebake เป็นครั้งแรก ในการเข้าช่วยเหลือมิคา ในการต่อสู้ที่กลุ่มดอทโคโลนีกับกองทัพการาฮอน ซึ่งนำโดยกาเอลิโอบาดูอิน ในกันดั้มคิมาริสของเขาครับ ตอนแรกผมคิดว่าตัวนี้จะไม่ยาวเท่าไหร่นับ แต่พอไล่รายละเอียดมาตั้งแต่ต้นแล้ว ก็ใช้เวลานิดหนึ่งเลย ทีนี้เราก็มาดูด้านอาวุธของกูเชียนกันบ้างนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาอาวุธของกูเชียนร่างแรกมารวมแบบคร่าวๆในนี้ด้วย งั้นก็มาเริ่มดูกันเลย จากกูเชียน Hammer ค้อนขนาดใหญ่หนัก 15 ตัน ตามสไตล์การต่อสู้ของนักบินคนแรก submachine gun ขนาด 90 มิลลิเมตรในการโจมตีระยะกลาง Vulcan Gun ปืนกลต่อต้านอากาศยานที่ส่วนหัวของฟอร์มเก่า Buster Anchor ขนาด 400 มิลลิเมตรอาวุธสำหรับโจมตียานรบ แต่ก็ใช้ในการโจมตี mobile suit ได้นะครับ Hand Grenade ระเบิดมือ 4 ลูกที่ติดตั้งไว้ที่เกาะส่วนเอวทั้งสองข้าง Gusion Axe ขวานด้ามยาวที่มีลูกตุ้มสามารถเหวี่ยงได้อยู่ที่ส่วนปลาย กับชิ้นต่อไปจะถูกนำมาใช้บนร่าง Rebake ด้วย อย่าง Gusion Chopper อาวุธรูปร่างคล้ายขวานสั้นๆ หรือเรียกง่ายๆ ก็ปังตอบ้านเรานี่แหละครับ มาพร้อมกับ thruster ที่ตรงข้ามของใบมีด ช่วยเสริมแรงปะทะให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ต่อไปก็จะเป็นอาวุธของ Rebake ทั้งหมดเลยนะครับ Gusion Rebake Halberd เป็นอาวุธประเภทขวานต่อสู้ที่ด้ามจับสามารถยืดหดได้ เมื่อใช้ด้ามที่ยืดออกอย่างเต็มที่จะเพิ่มพลังโจมตีขณะเหวี่ยง และเพิ่มระยะให้กว้างขึ้นด้วย แต่ถ้าหากใช้ในรูปแบบด้ามสั้น จะสามารถใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด หรือใช้ขว้างปาใส่ศัตรูได้ และจะเก็บไว้ที่ด้านหลังโล่เมื่อไม่มีการใช้งานนะครับ Shield โล่ที่ถูกดัดแปลงขึ้นจากเกราะของกูเชียนดั้งเดิมที่เป็นเกราะหนัก โล่ขนาดใหญ่ที่มีความสามารถในการป้องกันที่สูง สูงถึงขนาดสามารถรับการโจมตีในการพุ่งแทงของหอกกุงนีจากกันดั้มคิมาริสที่ความเร็วเต็มพิกัดได้โดยไม่มีความเสียหายปรากฏขึ้นบนพื้นผิวเลย กับเมื่อไม่ได้ใช้งานจะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านหลังเอวเป็นเกราะส่วนหลัง พร้อมทั้งยังมีท่อขับดันเสริมเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวหุ่นได้อีกครับ Long Range Rifle อาวุธโจมตีระยะไกลขนาด 120 มิลลิเมตรของเกรสที่ถูกนำมาพัฒนาต่อโดยเทอร์ไบโดยการเพิ่มลำกล้องให้ยาวขึ้น และมีกล้องเล็งที่ถูกเพิ่มเข้าไปทำให้ความแม่นยำในการยิงระยะไกลดีขึ้นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม fire rate ของปืนกระบอกนี้จะช้ากว่ารุ่นปกติของเกรสมาตรฐานนะครับ Smooth Bore Gun ปืนลำกล้องเรียบ อาวุธชนิดเดียวกันกับที่ใช้บนบาบาทอส มีขนาดลำกล้องที่ 300 มิลลิเมตร โดยจะมีปืนกลขนาด 60 มิลลิเมตรติดตั้งไว้ที่ส่วนล่าง จุดเด่นของอาวุธชิ้นนี้คือจะเน้นในการทำลายมากกว่าความแม่นยำ ซึ่งแม้จะถูกออกแบบมาไว้สำหรับการใช้ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงเป็นหลัก แต่มันก็สามารถใช้งานบนพื้นโลกได้เช่นกัน แถม Gusion Rebake ยังเคยใช้ปืนนี้สองกระบอกพร้อมกันในการต่อสู้บนโลกด้วยครับ GRH02 Battle Blade เป็นอาวุธระยะประชิดรูปแบบดาบที่ได้มาจากเกรสกาวไทในระหว่างที่ต่อสู้นอกเมืองเอ็ดมอนตัน เป็นอาวุธที่ใช้ง่ายและก็มีน้ำหนักเบานะครับ ระบบของกูเชียน ผมจะขอข้ามของร่างแรกไปเลย เนื่องจากไอ้กบตัวแรกนี้จะไม่มีระบบอะไรระบุไว้ เพราะมันเน้นแต่จะติดเกราะให้เยอะที่สุด โดยที่ไม่สนระบบเสริมอะไรเลยนะครับ งั้นเราก็มาดูระบบของ Rebake กันเลย เริ่มกันจาก Alaya-Vijnana System ระบบ interface พิเศษที่ทำการเชื่อมต่อความคิดของมนุษย์เข้ากับเครื่องจักรโดยตรง ผ่านการเชื่อมต่อจาก 2 ส่วนหลักๆ นั่นก็คือส่วนที่ 1 Nano Machine ที่ถูกปลูกถ่ายให้กับมนุษย์บริเวณกระดูกสันหลัง กับส่วน cockpit ที่รองรับระบบนี้ ซึ่งเดิมทีแล้วเทคโนโลยีนี้จะมาจากยุคสงครามเมื่อ 300 ปีก่อน แต่ว่าหลังจากสงครามจบลงไป มันกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายในปัจจุบัน ซึ่งทาง CGS ได้นำมาปลูกถ่ายให้กับเหล่าเด็กกำพร้า เพื่อใช้เป็นแรงงานบนดาวอังคารนะครับ ซึ่งเพราะการที่มีระบบนี้จึงทำให้ Akihiro สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของกันดั้มออกมาได้ ซึ่งมันจะฉายภาพเข้าสู่ประสาทรับรู้โดยตรง สามารถเคลื่อนไหวได้ราวกับเป็นร่างกายของตัวเอง นอกจากนี้ใน normal mode มันจะช่วยควบคุมแขนทั้งสี่ข้างของตัวหุ่นให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และ aiming mode มันจะช่วยทำให้มนุษย์มองเห็นในสิ่งที่ตาเปล่าจะมองไม่เห็น เพื่อช่วยในการเล็งยิงให้ดียิ่งขึ้นครับ Sub Arms แขนเสริมที่ถูกซ่อนไว้สองข้าง ซึ่งได้จากการนำชิ้นส่วนแขนของเกรซมาติดตั้งไว้ใน pack booster ด้านหลังของตัวหุ่น โดยที่กำลังขับของแขนเสริมเหล่านี้จะใกล้เคียงกับของกูเชียน Rebake เลย ที่ก็สามารถถือปืนไรเฟิลขนาด 120 มิลลิเมตรใช้ยิงได้อย่างแม่นยำ และใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด เช่น การโจมตีด้วยขวาน halberd ก็ยังได้ครับ Aiming Mode ส่วนหัวของ Gusion Rebake สามารถเปลี่ยนจาก Normal Mode ไปยัง Aiming Mode ได้ ซึ่งมันถูกออกแบบมาไว้สำหรับการโจมตีระยะไกลโดยเฉพาะ เมื่อเปลี่ยนเข้าสู่โหมดนี้ ส่วนบนของหัวและแก้มจะถูกเลื่อนมาด้านหน้า และคางจะขยับขึ้น ส่งผลให้ใบหน้าทั้งหมดของหุ่นถูกปิดเอาไว้อย่างมิดชิด เซ็นเซอร์ความไวสูงที่ส่วนหัวของตัวหุ่นจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อช่วยในการตรวจจับเป้าหมาย และเมื่อบวกเข้ากับระบบ Arayashiki System โหมดนี้จะช่วยเพิ่มระยะการมองเห็นให้เหนือยิ่งกว่ามนุษย์ทั่วไป อีกทั้งยังทำให้มองเห็นข้อมูลต่างๆได้มากขึ้น เช่นการไหลของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ครับ เกร็ดเล็กน้อยของกันดั้มกูเชียนและก็กูเชียนรีเบค กูเชียนจะเป็นปีศาจลำดับที่ 11 ในอาสกอเทีย ตามตำนานเขาจะเป็นดยุคผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรก และปกครองกองทัพปีศาจจำนวน 40 กองพัน และกูเชียนภายในตำนาน ยังสามารถบอกเล่าเรื่องราวในอดีต ปัจจุบันและอนาคต รวมไปถึงตีความคำถามทุกอย่างที่ถูกถามกับเขาได้ ช่วยไกล่เกลี่ยให้กับมิตร และคืนดีให้แก่กัน และมอบเกียรติยศรวมไปถึงศักดิ์ศรีให้แก่ผู้ที่ขอพรครับ โดยปกติแล้วกูเชียนมันจะถูกบรรยายให้มีรูปร่างคล้ายกับลิงบาบูน หรือในบางข้อมูลจะกล่าวว่ามันมีรูปลักษณ์คล้ายกับซีโนฟิลัส สิ่งมีชีวิตประหลาดที่แปลกแยกออกจากมนุษย์ไปนะครับ ส่วนคำว่า rebake ถ้าจะแปลตรงตัวก็คือการนำไปอบใหม่อีกครั้ง ซึ่งในบริบทของเรื่องนี้จะยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าดีไซเนอร์อย่างคุณวาชิโอะ นาโอฮิโร่ได้เลือกคำนี้เพื่อที่จะสื่อว่าเป็นการยกเครื่องกูเชียนใหม่ทั้งหมด จนกลายเป็นร่างใหม่ที่มีรูปลักษณ์และความสามารถที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่ได้เข้าปะทะกับกาเอริโอ พวกเขาทั้งหมดได้มุ่งหน้าลงมายังโลก ณ เกาะมิเลเนียม ที่นั่นเพื่อคุ้มกันมาคาไนโทโกโนสุเกะ และคูเดเรียไปยังงานประชุมการเลือกตั้งผู้แทนคนใหม่ เพื่อจะดำเนินแผนการเรียกร้องสิทธิ์ต่อ Akihiro และกลุ่ม Tekkadan ทั้งหมด จึงได้เข้าต่อสู้กับกองทัพการาฮอนที่เข้ามาปิดล้อมเกาะแห่งนี้เอาไว้ กูเชียนทั้งได้โจมตีในระยะไกล และเข้าไปจัดการศัตรูจำนวนมากลงไปได้ แต่ทว่าในเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้บิสกิตกิฟฟอนได้เสียชีวิตจากการเข้าช่วยเหลือออก้าอิซึกะ ก่อนที่พวกเขาจะสามารถหนีออกจากเกาะกันมาได้ครับ กระทั่งในที่สุดพวกเขาก็สามารถบุกไปยังชานเมืองเอ็ดมอนตันได้ ที่นั่น Tekkadan ต้องเข้าปะทะกับกองกำลังป้องกันเป็นเวลานานกว่า 3 วัน จนมีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตไป แต่ในที่สุดด้วยความพยายามสุดท้าย กูเชียนรีเบคพร้อมกับ mobile suit ที่ยังคงหลงเหลือ ได้เปิดฉากโจมตีการาฮอนแบบไม่ทันตั้งตัว จนสามารถบุกฝ่าเข้าไปในเมืองได้ แต่เพียงไม่นานหลังจากนั้นการาฮอนก็ได้ส่งกำลังเสริมที่ทรงพลัง อย่างคิมาริสทูเปอร์และเกรซไอ mobile suit ขนาดใหญ่มาเข้าโจมตีพวกเขา ในด้านของกูเชียนที่ได้ถูกส่งออกไปเพื่อคุ้มครองคูเดเรียนั้น แต่ก็ต้องเข้าปะทะกับโมบิลวอเกอร์แล้วก็เกรซกาวไทป์จำนวนหลายเครื่องทำให้ไม่สามารถตามปกป้องกลุ่มคูเดเรียได้ แต่ยังโชคดีที่มีคาได้เข้าไปช่วยต่อสู้กับเกรซไอไว้ได้ทันทำให้ Akihiro ได้มุ่งหน้าเข้าต่อสู้กับเกรซกาวไทป์กันอย่างดุเดือด จนสามารถกำจัดลงไปได้ทั้งหมดในที่สุด พร้อมกับสภาพของกูเชียนรีเบคที่พังเสียหาย แต่ผลลัพธ์ก็คือคูเดเรียสามารถเรียกร้องสิทธิให้กับชาวดาวอังคารได้สำเร็จ และหลังจากจบศึกในครั้งนั้น Gusion Rebake และ Barbatos ที่พังเสียหายยับเยิน ก็ได้ถูกส่งกลับไปซ่อมแซมอย่างไซเซ พร้อมกับได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ จนกลายเป็น Gundam Gusion Rebake Full City ทิวาสได้เริ่มทำการอัปเกรดหุ่นที่เสียหายขึ้นมาใหม่ โดยการนำข้อมูลวิศวกรรมที่เพิ่งค้นพบจากการ Reverse Engineering ข้อมูลจากช่วงสงครามมหาวิบัติ มาประสานรวมเข้ากับข้อมูลส่วนตัวของ Akihiro จนออกมาเป็นหุ่นโฉมใหม่ ในชื่อว่า ASW-G-11 Gundam Gusion Rebake Full City ที่ถึงแม้รูปร่างภายนอกและอุปกรณ์ของหุ่นจะเป็นของใหม่ทั้งหมด แต่โครงสร้างพื้นฐานและฟังก์ชันบางอย่างจากร่างก่อนหน้าก็ยังคงถูกเก็บไว้นะครับ เช่น sub-arm แล้วก็เซ็นเซอร์ความไวสูง และก็โหมดการใช้งานต่างๆ นอกจากรูปร่างบางส่วนที่จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้ว ยังมีการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งผ่านพลังงานจำนวนมหาศาลที่สร้างจากเตา Ahab ทั้งสองเครื่องได้ดียิ่งขึ้น และมาพร้อมกับอาวุธชิ้นใหม่ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาให้เน้นการต่อสู้ระยะประชิดตามคำร้องขอของ Akihiro เพื่อให้หุ่นตัวนี้สามารถเข้าต่อสู้ในระยะประชิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ กับที่โหมดการใช้งานของระบบต่างๆ ก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของภารกิจนั้นๆ ทั้งการต่อสู้ในระยะไกลและระยะใกล้ ทั้งหมดที่ว่ามาโดยความสามารถของอาวุธรวมกับแขนกลที่ถูกปรับให้ดีขึ้น จึงทำให้หุ่นเครื่องนี้มีศักยภาพในการรบที่เหนือกว่ารุ่นเดิมเป็นอย่างมากครับ เรามาดูด้านอาวุธที่ถูกเพิ่มเข้ามาในหุ่นที่อัปเกรดกันดีกว่านะครับ อย่างที่ได้กล่าวไป คือมันจะเน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิด ตามที่ Akihiro ร้องขอทำให้อาวุธระยะประชิดถูกเพิ่มเข้ามาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ งั้นก็เริ่มกันจาก Sensor Variable Rear Armor โล่เกราะด้านหลังในรุ่นก่อนถูกเปลี่ยนรูปลักษณ์และเพิ่มความสามารถเข้าไป ที่นอกจากจะถอดมาถือป้องกันได้แล้ว มันยังสามารถใช้เป็นอาวุธประเภทกรรไกรในการใช้ตัดศัตรูเป็น2ส่วน หรือว่าบดขยี้ศัตรูก็ได้ จากพลังงานที่อัดแน่นถูกส่งมาโดยตรงจากเตา Ahab นะครับ Knuckle Guard อุปกรณ์รูปทรงเกราะที่ถูกติดตั้งมาให้ที่ส่วนข้อมือ เมื่อใช้งานสนับชิ้นนี้จะถูกเลื่อนออกมาจากด้านล่างของมือ หมุนตัวและติดตั้งที่ด้านหลังมือ พร้อมสำหรับการต่อยโจมตี ใช้งานได้ทั้งการโจมตีและก็การป้องกันเป็นโล่ขนาดเล็กได้อีก มีประสิทธิภาพที่สูงมากในการต่อสู้ระยะประชิดแบบประชิดตัวสุดๆ ซึ่งมักจะใช้ในตอนที่ศัตรูถูกแขนเสริมทั้งสองข้างจับเอาไว้แล้ว และตามด้วยเอาสนับอัดในระยะใกล้นะครับ Rocket Gun อาวุธระยะไกลเสริมที่ถูกติดตั้งมาให้ที่ด้านหลังของ Knuckle Guard จะใช้งานได้โดยการหมุน Knuckle Guard ออกเพื่อทำการยิงจรวดขนาดเล็กเพื่อเสริมในการโจมตีครับ Railgun อาวุธที่มาพร้อมกับแพ็กเสริมการบินที่สามารถแยกถือออกมาใช้งานได้ครับ ต่อไปจะเป็นระบบของ Full City กันนะครับ โดยผมจะขอพูดจากสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือระบบแรก Sight Mode เป็นระบบที่ถูกปรับแต่งต่อมาจาก Aiming Mode ที่ทำให้กระทัดรัดยิ่งขึ้น แต่ก็มีเซ็นเซอร์ความไวสูงติดตั้งไว้เหมือนเดิม และยังปรับจูนความแม่นยำให้มากขึ้นกว่าเดิมอีก ที่ถึงแม้จะถือไรเฟิลระยะไกลพร้อมกันถึง 4 กระบอก ก็ยังคงเล็งยิงได้แม่นยำอยู่ครับ Long Range Flight Backpack Unit เป็นแพ็กเสริมการบินรุ่นใหม่ที่จะประกอบเข้ากับ Full City โดยการนำตัวหุ่นไปไว้ที่ส่วนกลางเพื่อใช้ในการบิน แต่เนื่องจากถูกสร้างมาจากเร่งรีบ จึงมีการใช้ท่อกับดันจากกูตัน Type 3 มาเป็นพื้นฐาน และ unit นี้จะถูกติดตั้ง railgun ไว้สำหรับยิงที่สามารถถอดออกมาใช้ได้ และช่วยให้ mobile suit สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากได้ และเดินทางระยะไกลได้ภายในเวลาอันสั้นครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Gundam Gusion Rebake Full City นะครับ ชื่ออย่าง Full City จะเป็นการอ้างอิงมาจาก Full City Roast ซึ่งจะเป็นการคั่วกาแฟที่อยู่ระหว่าง Medium Roast และก็ Dark Roast ที่จะทำให้รสชาติของกาแฟมีความเข้ม แต่ยังคงกลิ่นหอมเอาไว้อยู่ ที่จะสื่อความหมายว่ากูเชียนในรุ่นนี้ถูกปรับแต่งมาอย่างสมบูรณ์ในทุกๆด้าน หรือว่ากลมกล่อมนั่นแหละครับ ใครอยากรู้ว่าแกคิดยังไงในการตั้งชื่อ ก็ต้องไปถามคุณอาโอฮิโร่เองนั่นแหละครับ ผลงานที่แกออกแบบทั้งรูปร่างและก็ชื่อของแต่ละตัวก็เจ๋งๆทั้งนั้น ตั้งแต่ตระกูลโทรเน่แล้วก็มาโคเชียสมาจนถึงดูเบียสอาเช่ก็ได้เท่ทั้งนั้นเลยนะครับ Gundam Gusion Rebake Full City ได้แสดงศักยภาพออกมาครั้งแรกในการต่อสู้กับกลุ่มดอนโฮริซอน โดยคอยเป็นหน่วยคุ้มกันยานให้กับยานอิซาริบิและยานโฮตารุบิ จากฝูงหุ่นกามโรบิจำนวนมาก โดยก็ทำการสอยด้วยไรเฟิล4กระบอกพร้อมกัน จนสร้างความเสียหายไปได้เป็นอย่างมาก ก่อนที่เกือบจะเอาครีมกรรไกรมหาปลัยไปตัดหุ่นศัตรูได้ แต่นักบินฝั่งตรงข้ามดันยอมจำนนซะก่อนนะครับ ก็เลยจบการต่อสู้ไปโดยที่บาบาทอสเข้าไปถล่มหัวหน้าศัตรูครับ และต่อมาในการมุ่งหน้าไปช่วย Tekkadan สาขาโลก ที่ถูกใช้ไปต่อสู้ในสงคราม ที่ก็ส่งผลให้แอสตันอัลแลนด์เสียชีวิต และทำให้ Akihiro และเหล่า Tekkadan จึงได้ตามไล่ล่าการันมอสซาผู้อยู่เบื้องหลัง และไล่ต้อนจนจนมุมได้แล้ว แต่ว่าการันก็ได้เปิดระบบทำลายตัวเอง โชคยังดีที่ฟูลซิตี้สามารถรอดจากแรงระเบิดในครั้งนั้นมาได้ครับ กับตอนที่ Tekkadan กำลังตรวจสอบซากหุ่นโบราณที่ค้นพบบนดาวอังคาร ก็โดนเซเว่นสตาร์หน้าโง่มาปลุก Mobile Armor ที่สุดทรงพลังเครื่องนี้ขึ้นมาทำให้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อช่วยหยุดยั้งมันเอาไว้ อีกทางที่ฟูซิตี้ก็ได้เข้าจู่โจม เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฮาร์ชมาลบุกเข้าไปยังเมือง แต่ทว่าตอนที่เขากำลังจะเข้าไปเพื่อล่อความสนใจ ในตอนนั้นเขาได้ดึงพลังจากระบบอารยาชิกิมามากเกินไป จนทำให้ limiter ทำงาน และเขาได้หมดสติ ถึงอย่างนั้นก็ยังดีที่ศึกในครั้งนี้มิคาก็ได้ทุ่มกำลังจนสามารถจัดการมันลงไปได้ครับ ไม่นานหลังจากนั้นฟูซิตี้ริวเซโก และก็ไรเดนโก ได้เข้าช่วยเหลือกลุ่มเทอร์ไบที่ถูกการาฮอนใส่ร้าย และกำลังทำการโจมตีอยู่ ที่การต่อสู้ในครั้งนั้น ก็ทำให้ลูกพี่นาเซและก็อามิดาเสียชีวิต กับต่อมาลาฟเตอร์ก็ถูกสังหารตามไปด้วยอีก Akihiro ที่เสียใจอย่างมาก พร้อมกับ Tekkadan ทุกคนจึงเข้าต่อสู้กับ JPT Trust ฟูซิตี้ได้ไล่ถลุงโจมตีหุ่นของศัตรูจนพังยับเยินไปเป็นจำนวนมาก แถมยังได้ใช้กรรไกรมหาปลัยบดขยี้หุ่นไปหลายเครื่องอีก ก่อนที่มีคาในบาบาทอส จะสามารถจัดการเรือธงของฝั่งนั้นลงไปได้ครับ และพอเหตุการณ์ที่ผ่านมา จึงทำให้ Tekkadan ต้องออกจากทีวาสทำให้ในตอนนั้นพวกเขาต้องเข้าร่วมกับแมกกิลิสฟาริสในการปฏิวัติภายในกาลาฮอนที่ Tekkadan จะต้องเข้าปะทะกับกองเรือของรัสเทลแอริออนซึ่งในช่วงแรกก็เป็นการต่อสู้แบบปกติ Akihiro ได้เข้าเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างไม่ลำบากนักจนกระทั่งแผนการที่จะใช้งานเดนสเลฟของรัสเทลที่ทำให้ฝั่งแมกกิลิสโดนโจมตีอย่างหนักและแม้ Tekkadan จะพยายามสวนกลับแล้วก็ตามแต่ผลก็คือทำให้พวกเขาต้องล่าถอยกลับไปยังดาวอังคารครับ และเพียงไม่นานก็ถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของกลุ่ม Tekkadan เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถหลบหนีไปจากช่องทางใต้ดินได้อย่างปลอดภัย กูเชียนรีเบคฟูซิตี้และบาบาทอสลูปัสเร็กได้ยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพกาดาฮอนที่บุกเข้ามาอย่างดุเดือด Akihiro และมิคาได้จัดการเกรสลงไปเป็นจำนวนมากแบบไม่มีใครสามารถสู้พวกเขาได้เลยแต่ทว่าในตอนนั้นเองกองทัพเดนสเลฟของรัสเทลที่อยู่บนวงโคจรของดาวอังคารก็ได้ยิงถล่มจนหุ่นของพวกเขาและตัวของพวกเขาบาดเจ็บและเสียหายอย่างหนักถึงอย่างนั้น Akihiro ก็ยังคงไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะมีอีโอคุจันหน้าโง่หวังเข้ามาเพื่อที่จะเผด็จศึกแต่ก็ถูก Akihiro ใช้กรรไกรมหาวิทยาลัยล็อกตัวเอาไว้แล้วก็บอกว่ามึงเองเหรอพร้อมกับบทขยี้ไอ้หน้าโง่นี้ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกพ้องของเขาต้องเสียชีวิตลงไปหลังจากนั้น Akihiro ก็ได้สิ้นใจไปอย่างสงบพร้อมๆกับมิคาเป็นการจบการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของกลุ่ม Tekkadan นี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะพอนำมาเล่าให้ฟังได้ของ Gundam Gusion นะครับตอนแรกผมคิดว่าคลิปคงจะไม่ยาวสักเท่าไหร่คงสักประมาณ 15-16 นาทีเพราะว่าไม่ใช่ตัวพระเอกเหมือนมิคาแต่เรื่องของ Akihiro ผมก็ไม่เล่าไม่ได้มันอินนะครับสงสารเขาที่สุดในกลุ่มด้วยแถมผมก็ยังชอบหน้าที่เปลี่ยนโหมดได้ของหุ่นตัวนี้กับกรรไกรยักษ์นั่นด้วยก็เลยเน้นไปเยอะนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงชอบกันไหมก็มาพูดคุยกับผมและก็เพื่อนๆคนอื่นๆได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมรออ่านอยู่เสมอกับก็ต้องขอขอบคุณ Super Thanks จากคุณซุสโค RCK ด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจกันอยู่เสมอเลยเห็น Super Thanks ทีไรมีแรงทำงานทุกทีวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ยังไงผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจและก็เป็นแรงในการทำคลิปต่อของผมด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ